สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผม อาจารย์ดร.ภราดรภาพยินดีต้อนรับสู่รายการโหราจารย์ .com นะครับวันนี้เป็นวันแรกถือว่าเป็นวันปฐมฤกษ์นะครับในการที่จะให้ความบันเทิงกับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาระต่างๆการสอดแทรกธรรมะคุณธรรมและจริยธรรมนะครับตลอดจนการพยากรณ์ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านที่สนใจสามารถโทรติดต่อเข้ามาในรายการได้นะครับหรือโดยเฉพาะรายการของเราเนี่ยจะมีการถ่ายทอดนะครับให้ชมทาง PSI 105 ทุกๆวันพุธนะครับเวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมีทีมงานของโหราจารย์ .com นะครับมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทางบ้านซึ่งประกอบด้วยนะครับ ทั้งสิ้นอยู่กัน4ท่านด้วยกันที่อยู่เบื้องหน้านะครับโอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะครับสำหรับท่านแรกนะครับท่านผู้ชมที่จะนำเสนอนะครับแล้วก็จะแนะนำให้รู้จักนั่นก็คืออาจารย์หมอท็อปหมอดู7ดาวนะครับซึ่งอาจารย์หมอท็อปเนี่ยท่านเองเนี่ยก็มีประสบการณ์อันยาวนานนะครับที่จะให้ความบันเทิงแล้วก็การพยากรณ์กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเอาละครับอาจารย์หมอท็อปอาจารย์จะถามนิดนึงอาจารย์อยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำตัวเองนะครับ โอเค
ครับผมหมอท็อปหมอดูเจ็ดดาวนะครับ มากับศาสตร์พยากรณ์สัปตะเทวดา ซึ่งเป็นศาสตร์พยากรณ์ที่ศาสตร์พยากรณ์ที่ใช้กาลเวลา เรียกว่าไขรหัสแห่งกาลเวลาลิขิตชะตาชีวิตครับ
หมอท็อปอาจารย์อยากจะรู้นิดนึงว่าในรูปแบบของการพยากรณ์เนี่ยคือหมอท็อปจะผูกดวงชะตายังไงแล้วก็ประสบการณ์อันยาวนานตรงนี้เนี่ยที่หมอท็อปเนี่ยได้มาดูได้รับจากแรงบันดาลใจอะไรบ้างครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ ชอบในเรื่องของศาสตร์ลี้ลับหรือว่าในเรื่องของสมาธิภาวนามาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ
ครับผม
รวมถึงเขาเรียกอะไรศาสตร์พยากรณ์ด้วย
อ่าฮะ
ก็คือศึกษาเริ่มศึกษาเนี่ยมาตั้งแต่ อายุประมาณ 14-15 เนี่ยเริ่มอ่านตำรา
ครับผม
หาครูบาอาจารย์แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะแล้วก็ช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับคุณหมอท็อปเนี่ยไม่ทราบว่าจะติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับ ช่องทางในการติดต่อสื่อสารนะครับ ก็คือที่ www.horajan.com และก็ทาง Facebook นะครับ พิมพ์ไปที่หมอดูค้นหานะครับหมอดู7หมอท็อปหมอดู7ดาวแล้วก็ทางโทรศัพท์ส่วนตัวนะครับ 0830365151 ครับ
เอาล่ะท่านผู้ชมเราจะเห็นว่าหมอท็อปเนี่ยจะมาแนะนำตัวเองให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับรู้รับฟังนะครับเดี๋ยวคราวต่อไปอาจจะต้องให้หมอท็อปเนี่ยได้รับพยากรณ์นะครับหรือว่าพยากรณ์ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้เกิดอรรถรสแล้วก็ติดต่อกลับมานะครับอย่าลืมนะครับเอาสำหรับท่านต่อไปนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเราขอเรียนเชิญอาจารย์ป๊อปไพ่ยิปซีนะครับธรรมยาน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับผม
ดิฉันอาจารย์ป๊อปไพ่ยิปซีธรรมยานนะคะ
อ่าฮะ คุณหมอป๊อปครับคุณหมออาจารย์ท็อปเนาะ
อาจารย์ป๊อป
ทีนี้อาจารย์ท็อปเนี่ยอาจารย์ป๊อปโอ้อาจารย์ป๊อปโทษทีที่อาจารย์ป๊อปเนี่ยอยากรู้ว่าอาจารย์เนี่ยดูไพ่ยิปซีมานานหรือยังครับ
อาจารย์ป๊อป ที่ดูเป็นจริงเป็นจังเนี่ย3 ปีแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็คือดูประปรายแต่ว่าตอนนี้คือทำดูไพ่ยิปซี
ครับผมทีนี้อาจารย์ป๊อปเนี่ย
ค่ะ
หมายถึงว่ามีแรงบันดาลใจอะไรบ้างที่ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่เคยมีความเชื่อเรื่องของการดูดวงแต่พอตอนหลังเนี่ยเราไปศึกษาธรรมะพอเรามีการวิปัสสนาที่เข้มข้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเห็นกรรมของคนอื่นแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเราเอามาช่วยคนได้ถ่ายทอด
อ๋อ ครับผม ก็แสดงว่าอาจารย์ป๊อปเนี่ยก็คือสามารถที่จะสแกนกรรมสแกนองค์หรือว่าการพยากรณ์ที่มีความลึกล้ำ
ค่ะ ก็คือศาสตร์ที่ถนัดจริงๆก็คือไพ่ยิปซีจากญาณสัมผัสมีพลังญาณแล้วก็ใช้เลขศาสตร์เนี่ยเข้ามาประยุกต์ในการ
อ๋อ
ถอดรหัสกรรม
ครับผม
ค่ะ
ทีนี้อาจารย์ป๊อปเนี่ยไม่ทราบว่าช่องทางในการสื่อสารเนี่ยมีช่องทางไหนบ้างครับ
อ๋อ ค่ะที่ www.horajan.com นะคะแล้วก็ที่ Facebook อาจารย์ป๊อปไพ่ยิปซีธรรมยานนะคะเบอร์โทรส่วนตัว 0845449150 ค่ะ
เอาล่ะขอบคุณมากครับในเบื้องต้นนะอาจารย์ป๊อปนะครับจะได้เห็นว่าอาจารย์ป๊อปเนี่ยก็มีความสามารถในการพยากรณ์ท่านผู้ชมทางบ้านมีความสนใจก็สามารถติดต่อสื่อสารเข้ามาได้นะครับในรายการอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับท่านถัดไปก็คืออาจารย์พีทนะครับซึ่งจะมานำเสนอแล้วก็ เอาล่ะเริ่มเลยอาจารย์พีทถือว่าอาจารย์พีทนี่ถือว่าก็เก่งอยู่แล้วนะครับในเรื่องประมาณนี้เพราะว่าเคยออกรายการก่อนหน้านี้มาแล้ว
ครับ ใช่ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมอาจารย์พีทนะครับยานจิตจักรวาลนะครับ
โอเค อ่าฮะ
ก็นะครับก็คือผม สามารถนะครับที่จะเขาเรียกว่าตรวจดวงชะตานะครับโดยการสื่อจิตนะครับ เพียงแค่คุณโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยนะครับผมก็สามารถสื่อได้เลยว่าคุณเนี่ยมีเทพพระโพธิสัตว์หรือว่ามีทางเบื้องบนเทวดาองค์ไหน
ครับผม
นะครับคุ้มครองอยู่นะครับแม้กระทั่งคุณติดกรรมอะไรนะฮะ
อ่าฮะ
ผมก็สามารถที่จะบอกได้ชี้ทางแนวทางแก้ไขต่างๆให้คุณได้นะครับ
อ๋อแล้วว่ามีแรงอาจารย์พีทเนี่ยมีแรงบันดาลใจอะไรเข้ามาในจุดนี้ได้อะครับ
ครับผม สิ่งที่แรงบันดาลใจนะครับก็คือว่าตัวผมเองเนี่ยครับพื้นฐานเนี่ยผมชอบเขาเรียกว่าชอบการปฏิบัติธรรมนะครับ
อ่าฮะ
เขาเรียกว่า เจริญสติปัฏฐาน4นะครับที่ผ่านมานะครับแล้วก็เขาเรียกว่านิสัยผมแล้วเนี่ยชอบช่วยเหลือคนด้วยนะครับ ก็เลย มีคนเห็นคนมีทุกข์นะครับจะชอบเป็นคนเรียกว่า ให้คำปรึกษาคนนะครับเข้าไปช่วยเหลือเขานะครับ
โอเคเนาะขอบคุณมากครับอาจารย์พีทยานจิตจักรวาลท่านผู้ชมอาจารย์พีทไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเพราะว่ามีประสบการณ์เนี่ยไม่น้อยเลยนะเนี่ยกี่ปีแล้ว อาจารย์พีท 3 ปีแล้วเนาะ
2-3 ปีแล้วครับ3 ปีแล้วครับ
กี่คนแล้วที่ผ่านการพยากรณ์มา
เกินกว่าพันแล้วครับ เกินกว่าพันคน
<laughs> โอเคนะครับท่านผู้ชมทางบ้านเอาล่ะคราวนี้ช่องทางใช่ครับ
ช่องทางการติดต่อ นะครับช่องทางการติดต่อของผมนะครับก็ไปเข้า ดูเว็บไซต์นะครับ www.horajan.com นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อนะครับ 0846957462 นะครับ
โอเคขอบคุณมากครับอาจารย์พีทนะครับโอเคท่านผู้ชมนะครับคงจะเหลือท่านสุดท้ายที่จะมานำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับครับที่เราจะกล่าวไม่ได้คืออาจารย์หยกมณีศรีอริยาเทวีซึ่งจะมาแนะนำตัวเองครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนะคะอาจารย์หยกมณีศรีระยาเทวีค่ะก็ ในศาสตร์นะคะของการที่เอามาดูโชคชะตาของกับ ผู้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะก็จะใช้ศาสตร์ในเรื่องของจักระค่ะก็คือว่าในการได้มาจากการปฏิบัตินะคะของตบะในการของฤาษีที่ได้มาจากคุณตาค่ะที่ว่า คุณตาเนี่ยก็ได้เรียนรู้ศาสตร์ตรงนี้มาตั้งนานแล้วนะคะพอคุณตาเสียชีวิตไปเนี่ยอาจารย์หยกนะคะก็ได้ ศึกษาตามนะคะแล้วก็ได้ปฏิบัตินะคะจนได้สามารถรู้ในศาสตร์ว่าพลังจักระเนี่ยเขาเอามาใช้ในด้านไหนด้านตรงไหนบ้างนะคะ ค่ะ
โอเค แล้วช่องทางในการติดต่อสื่อสารอาจารย์หยกมีช่องทางไหนบ้างครับเนี่ย
ช่องทางในการติดต่อสื่อสารนะคะสำหรับอาจารย์แล้วก็จะติดต่อที่ www.horajan.com นี่แหละค่ะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ098นะคะ869 0914ค่ะ
เอาล่ะท่านผู้ชมทางบ้านจะเห็นว่าทีมงานในเบรกแรกนะครับซึ่งจะมีจำนวนถึงทั้ง4ท่านด้วยกันแต่อย่างไรก็ตามนะครับ นี่คือการแนะนำตัวเองของอาจารย์แต่ละท่านซึ่งจะไม่ให้ความบันเทิงแล้วก็การพยากรณ์กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสามารถโทรติดต่อนะครับของแต่ละอาจารย์นะครับซึ่งปรากฏอยู่เบื้องหน้านะครับทั้งชื่อนะครับฉายาแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเราจะออกช่องรายการ PSI 105 ทุกวันพุธเวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับเอาล่ะทีนี้เราก็มาคุยกันเบื้องต้นนิดนึงเนาะเพราะว่ายังมีเวลาพอสมควรนะครับอาจารย์เห็นว่าแต่ละท่านเข้ามาเนี่ยด้วยมีความเจตจำนงที่หลากหลายในมิติแล้วก็มีความประสงค์ที่อยากจะช่วยเหลือนะครับโดยที่ว่าการพยากรณ์เนี่ยนะครับก็จะมีการสอดแทรกคุณธรรมและจริยธรรมในเบื้องต้นไปด้วยนะครับ มีใครจะแสดงความเห็นอะไรบ้างไหม ใครมีเคสแปลกๆบ้างไหมเผื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านก็อยากจะรู้บ้างได้ยินข่าวว่าอาจารย์พีชสื่อจักรวาลได้เป็นยังไงเหรอไหนอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยสิ
เคสนะครับคือเคสเนี่ยนะครับก็คือที่ผมไปตรวจดวงชะตาคนนะครับก็จะเป็นลักษณะของกรรมวิญญาณนะครับถ้าส่วนใหญ่นะครับกรรมเด็กกรรมวิญญาณเนี่ยแหละครับติดกรรมอะไรคือ
เออ อ่าฮะ
เวลาผมสื่อสารเนี่ยผมจะเห็นนะครับบุคคลคนนี้นะครับคือเขาต้องถามมาก่อนนะว่าเอ๊ะทำไมเขาปวดเข่าปวดข้อหรือว่าทำไมหายใจไม่ออกเป็นอะไรนะครับผมก็จะสามารถเห็นนะครับว่าเขาไปทำกับ
อืม
กรรมกับสัตว์ตัวไหนนะครับก็คือต้องไปแก้ที่ถูกจุดนะฮะให้ถูกจุดเลยนะฮะ
อืม
เรื่องของยานจักรวาลเนี่ยก็คือจริงๆแล้ว ตอนแรกตอนนั้นก็คือผมไม่รู้ผมสื่อสารกับใครแต่ว่าเขาเหมือนว่าเขามาจากอีกโลกหนึ่งนะฮะเขาก็เล่าเขาเรียกว่าเล่าเรื่องราวของ
เอาล่ะ ความลี้ลับ
โลกลี้ลับความลี้ลับนะฮะ
เอาล่ะนี่คืออาจารย์พีทนะครับสื่อยานจิตจักรวาลจะเห็นว่ารูปแบบนะฮะในมิติที่หลากหลายนะครับแล้วก็แรงจูงใจที่ทำให้เขาเนี่ยเข้าสู่เส้นทางตรงนี้แล้วก็พลิกชีวิตเข้ามานะครับอาจารย์ป๊อปมีอะไรเป็นเคส ที่น่าสนใจให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟัง
เคสที่น่าสนใจเหรอคะคือครั้งหนึ่งเนี่ยเคย ไป ไปเจอกรรมอะค่ะที่ยายเนี่ยเป็น หมอ หมอตำแยแล้วรับทำแท้งไงแล้วทีนี้ก่อนที่ยายจะเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ยเราได้ไปเจอปรากฏว่าขณะนั้นน่ะยายมีอาการเจ็บปวดมากก็คือเหมือนคนคลอดลูกเราก็ถามเอ๊ะยายนี่ตกลงยายเป็นหมอตำแยแล้วไปทำแท้งใครไหมเขาบอกโอ้โหเนี่ยยายหนูเนี่ยเป็นคนรับจ้างทำแท้งเลยอ่ะก่อนตายก็คือเกิดความทุกข์ทรมานเราก็เลยให้ลูกหลานเนี่ยขออโหสิกรรม
อ่าฮะครับผม อืมนี่คือเคสที่น่าแบบ
เยอะมากเยอะมากเลย
นี่
อือหือ
ขนาดเล็กน้อยนะท่านผู้ชมอย่าลืมว่านี่คือเพียงแค่เสี้ยวหนึ่งนะครับยังมีอีกมากมายที่มันเหนือสามัญวิสัยในโลกของจิตวิญญาณก็ดีเพราะฉะนั้นนักพยากรณ์ของเราเนี่ยแต่ละท่านที่มาให้ความบันเทิงนะครับแล้วก็การพยากรณ์ซึ่งก็อีกพูดง่ายๆก็คือว่าไม่ธรรมดานะครับ ตอนนี้เรายังพอมีเวลาบ้างนะครับทีนี้อาจารย์ท็อป อาจารย์หมอ
หมอท็อปครับ
ท็อปเนี่ย ไหนลองเล่าเรื่องเคสอาจารย์ฟังบ้างสิที่ประทับใจนะครับ
จริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่ เวลาดูดวงเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยจะใช้วันเดือนปีเกิดนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็คือจะใช้ในเรื่องของโหราศาสตร์
ครับผม
ศาสตร์แห่งดวงดาวแต่มา
ครับผม
ได้วิชาที่เรียกว่า ความสัมพันธ์ของดวงดาวก็คือที่เรียกว่าสัปตเทวดา
อ่าฮะ
เวลาคนเข้ามาดูเนี่ย เราสามารถรู้ได้ทันทีว่าชีวิตเขาเป็นยังไง
อ่าฮะอ่าฮะ
มีกรรมอะไรและจะต้องแก้ยังไงให้ถูกจุด
อ่าฮะ อ๋อ
นะครับ
คือนี่คือรูปแบบในการพยากรณ์ของหมอท็อปก็คือช่วงจังหวะลีลาของท่านผู้ชมที่โทรทางบ้านมาก็จะดูเวลาเป็นเกณฑ์ตรงนั้นด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับ ต้องครับ
โอเคนี่ไม่ธรรมดานะท่านผู้ชมผมก็เคยได้ยินนี่แหละนะครับเอาล่ะ ขออาจารย์หยกมณีมีเคสอะไรแปลกๆให้อาจารย์ฟังบ้าง
ค่ะก็สำหรับเคสในของอาจารย์นะคะก็ส่วนมากนี่จะเกี่ยวกับนักธุรกิจอะค่ะเพราะว่านักธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับด้านการงานนะคะก็จะประสบปัญหาเกี่ยวกับการ ธุรกิจเสียหายอะไรอย่างนี้นะคะก็จะมาปรึกษาอาจารย์อาจารย์ก็จะใช้พลังจักระพลังของสมาธิจิตเนี่ยนะคะก็จะดูนะคะว่าในธุรกิจของเขาเนี่ยติดขัดอะไรแล้วก็จะแนะนำให้เขาไปแก้ไขอะค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็จะสรรหาธุรกิจที่เหมาะสมกับเขานะคะแล้วก็ในเรื่องของครอบครัวแล้วก็อาชีพ
ครับผม
นะคะเป็นหลักนะคะด้านของความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้หมายถึงว่าผู้ทั่วๆไปแต่มันมีบางเคสบ้างไหมที่อาจารย์
พูดทั่วๆไปค่ะ
หยกมณีเนี่ยสามารถที่จะชี้แนะให้เขาเกิดความสมหวังได้หรือว่าชี้แนะให้เขาเราไปแก้ไขปัญหาชีวิตแล้วทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น
ค่ะก็จะมีเคสหนึ่งนะคะที่ว่าเขานะคะติดลบนะคะในด้านของธุรกิจนะคะก็ประมาณหลายสิบล้านนะคะแล้วก็อาจารย์หยกก็แนะนำให้นะคะในเรื่องของการทำบุญให้ถูกกับฐาน เนื้อนาบุญของตัวเองนะคะแต่ละสถานที่นะคะจนณปัจจุบันนี้เขาแล้วก็ครอบครัวนะคะก็มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ
ครับผม
ก็ได้ทำงานธุรกิจที่เป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีหลายเคสนะคะที่ ตอนนี้ก็เติบโตในด้านอยู่ในสังคมอะค่ะ
ครับ ในเบื้องต้นนะครับเราเห็นว่านักพยากรณ์ที่อยู่เบื้องหน้านะครับมีใครบ้างครับที่ทำอาชีพเป็นหลักแหล่งหรือว่าทำอาชีพนักพยากรณ์ไปเลยมีใครบ้างครับ
ค่ะก็เป็นนักพยากรณ์
อ๋อมีอาจารย์ป๊อปกับอาจารย์พีทนะสองท่านนี้เนี่ยก็คือนักพยากรณ์อาชีพไปเลยใช่ไหมครับเราจะเห็นว่า อาจารย์อยากถามหน่อยสิศาสตร์แห่งการเรียนรู้พวกนี้เอามาจากไหน หมายความว่าไปเรียนรู้จากแหล่งต่างๆแล้วก็มาดูว่าจริตตัวเองชอบประมาณไหนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะของอาจารย์
ของอาจารย์ได้มาจากการวิปัสสนาก็คือไม่ได้เรียนแม้แต่ข้างไพ่ก็ไม่ได้เรียนคือเรานั่งสมาธิแล้วเราก็
อืม
ค่ะคือเราได้จากการสมาธิบริสุทธิ์เลยคือไม่ได้เรียนศาสตร์ไพ่ยิปซีก็ไม่ได้เรียนนะคะก็คือว่าได้มาจากการสมาธิแล้วเราก็เกิด
อ๋อ
เห็นกรรมคน
โอเคนะครับเราจะเห็นว่าทั้ง4ท่านที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมเป็นการแก้เกริ่นนำนะครับเราจะเห็นว่าทุกๆท่านเนี่ยมีขีดความสามารถที่จะช่วยนะครับแก้ปัญหาชีวิตนะครับท่านใดที่มีปัญหาชีวิตนะฮะต้องการที่จะเสริมนะครับเราอยากรู้คำตอบเพื่อไขปริศนานั้นก็ติดต่อมาทางรายการได้นะครับในวาระนี้เบรกที่1นะครับก็ขอนะเราลาท่านผู้ชมเลยเพราะว่าเดี๋ยวเบรกที่2เนี่ยเขาก็จะมีคนชุดใหม่มาอ้าวยังมีเวลาอีกสักนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม นะครับเอาคุยต่อนะคงไม่เป็นไรเพราะว่าเมื่อกี้นะนึกว่าอาจารย์เนื่องจากว่ามันเป็นรายการสดนะเป็นรายการสดอาจารย์พี่มีอะไรเพิ่มเติมป่ะ
ก็เหมือนกันนะครับก็ของผมก็จะเหมือนกับอาจารย์ป๊อปนะครับก็คือว่าผมเนี่ยจะเกิดเขาเรียกว่าเกิด
อ่า
ผมชอบปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนะครับคือเจริญสติปัฏฐาน4ครับเพียงแค่นั่งสมาธินะครับอยู่ดีก็เกิดตัวรู้ขึ้นมานะฮะเวลาตรวจดวงชะตาคนเนี่ยคือเห็นกรรมเขาเห็นเป็นภาพขึ้นมาในจิตนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ ครับผม อ่าฮะอ่าฮะ
หรือว่าจะเป็นคำพูดนะครับ
ครับผม
คือเราสามารถทักทายทำนายได้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคือผมได้มาเพราะว่า คืออาจจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเบื้องบนนะครับท่านคือประทานให้นะครับ
อ่าฮะ โอเค นะครับก็เป็นเรื่องที่อย่างที่ผมบอกแต่แรกนะฮะเรื่องยาวอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องเหนือสามัญวิสัยจริงๆนะครับท่านผู้ชมเองก็ที่อยู่ทางบ้านนะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับ นักพยากรณ์เหล่านี้นะครับก็สามารถที่ไปศึกษาหรือเรียนรู้กับโหราจารย์แล้วก็เรียนศาสตร์เหล่านี้นะทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์นะครับบางคนเนี่ยเรียนรู้นะครับจากครูบาอาจารย์บางคนเรียนรู้กับครูบาอาจารย์ที่มีตัวตนก็ดีไม่มีตัวตนก็ดีนะครับจากการฝึกฝนต่างๆในรูปแบบหลากหลายนะครับวันนี้นะเราได้ความรู้นะฮะจากแต่ละท่านแล้วก็มานำถ่ายทอดเพื่อเป็นวิทยาทานกับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับใครมีความเห็นก่อนจะปิดในเบรกนี้ไหม
ค่ะส่วนมากแล้วนะคะอาจารย์ที่มีตัวรู้เกิดขึ้นนะคะส่วนมากก็จะได้มาจากการปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็
ครับผม
ได้มาจากตัวรู้นะคะของแต่ละท่านที่มีความสามารถพิเศษนะคะ ก็ถ้าคนไหนนะคะที่ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีตัวรู้ตัวนี้เกิดขึ้นสามารถช่วยเหลือสังคมและก็เพื่อนมนุษย์ได้อะค่ะ
โอเคนะครับเอาละท่านผู้ชมผมขอตบท้ายรายการนิดหนึ่งก่อนจะเบรกเข้าสู่ช่วงเบรกที่2นะครับวันนี้เราจะมีนักพยากรณ์หน้าใหม่มาถึง15ท่านด้วยกันมาให้คำแนะนำกับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสำหรับเบรกนี้นะครับก็ขอ ลาท่านผู้ชมณโอกาสนี้เลยนะครับครับสวัสดีครับ